สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วครับ กับรายการของร้านเครื่องรางมงคลครับ วันนี้นะครับ ต้องบอกว่ากลับมาอีกครั้งนะครับ กับวัตถุมงคลยอดนิยมในอดีตนะครับ ซึ่งทุกท่านก็เห็นแล้วคงจะทราบกันดีนะครับว่าคืออะไรนะครับ วันนี้เรามีทั้งจตุคามรามเทพฮะและปิดตาพังพระกาฬ คลิปนี้เป็นกรณีศึกษาครับ ผมจะมาบอกว่าปิดตาพังพระกาฬเนี่ยคืออะไร ก่อนอื่นนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการชมวัตถุมงคลต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปที่ www เครื่องรางมงคล .com ได้เลยครับ หรือติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ พระปิดตาพังพระกาฬเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านไม่ใช่พระนะครับ พังพระกาฬเนี่ยในชื่อของท่านเนี่ยก็คือคำว่าพังนะคำว่าพังเนี่ยหมายถึงว่าสลายไปนะครับ ส่วนพระกาฬเนี่ยในความเชื่อนะครับก็คือตัวแทนแห่งความมืดมิด ตัวแทนแห่งความตายนะครับ หรือความโชคร้ายโชคไม่ดีนั่นเอง การสร้างพระปิดตาพังพระกาฬก็ถือว่าเป็นการพลิกดวงเมืองด้วยนะครับเช่นเดียวกันกับการสร้างจตุคามรามเทพเลยนะครับ องค์พ่อพังพระกาฬเนี่ย ก็คืออวตารขององค์พ่อจตุคามรามเทพนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นพ่อจตุคามรามเทพนะครับ อันนี้เป็นพังพระกาฬ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือองค์พ่อทั้งคู่แหละนะเขาถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ ซึ่งลงมาอยู่ใน คราบของกษัตริย์ในตำนานที่ได้เล่าไว้นะครับ เป็นกษัตริย์ผู้มีอำนาจนะครับ เรืองฤทธิ์เรืองวิทยาคมมากๆเลยนะครับ ในส่วนของพญานาคนะครับที่อยู่ตรงด้านหลังองค์พังพระกาฬนะครับ ก็เกี่ยวกับหมายถึงผู้สืบสานเชื้อกษัตริย์เก่าแก่มาตั้งแต่ปฐมกลียุคศักราชที่1นะครับในปีมะเสงนักษัตริย์ก่อนพุทธศาสนา 2,400 ปีนะครับหรือก่อนพุทธกาลตั้ง 2,000 กว่าปีเลยทีเดียวนะครับเป็นปางอวตารขององค์พ่อจตุคามนะครับไม่ใช่พระปิดตาควัมปตินะต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่พระปิดตาควัมปตินะฮะ มงกุฎนะครับดอกบัวที่หัวนะครับถือว่ามีความหมายคือผู้สืบสานเชื้อสายองค์เทพผู้ยิ่งใหญ่จากสวงสวรรค์นะฮะกำไลข้อมือข้อเท้าทองคำเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีบุญมาเกิดนะครับท่านจะสังเกตองค์พังพระกาฬจะมีกำไลข้อเท้าข้อมือนะครับอยู่ตรงนี้นะ มือปิดตานะครับหมายถึงผู้สำเร็จสมาธิหลุดพ้นจากวัฏสงสารเวียนว่ายตายเกิดนะครับลงมาประสูติเป็นพระโพธิสัตว์นั่นเองครับส่วนเท้านะครับเท้าเนี่ยจะใหญ่กว่ามนุษย์ปกติทั่วไปนะครับหมายถึงผู้ที่มีบุญมาเกิดนะครับเขาเรียกเป็นมหาปุริลักษณะนะครับพิเศษของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์เลยนะฮะอันนี้ในความเชื่อนะครับต้องบอกก่อนว่าผมมาเล่าเนี่ยเกี่ยวกับความเชื่อนะเป็นรายการเกี่ยวกับความเชื่อนะครับคราวนี้ในเมื่อเรารู้จัก องค์พังพระกาฬนะครับว่าเป็นปางขององค์พ่อจตุคามนะครับเรามาดูวิธีการใช้หรือว่าอิทธิฤทธิอิทธิคุณกันบ้างนะครับตามความเชื่อนี่ก็ถ้าเป็นชุดในกล่องเขาก็จะเขียนไว้อยู่แล้วฮะพระนี้มีคุณทางด้านปกป้องเกื้อหนุนคุ้มครองดวงชะตานะครับหลายท่านนะครับก็ทราบกันดีแล้วว่ามีการสร้างองค์พังพระกาฬเพื่อพลิกดวงเมืองนะครับในเหตุการณ์หนึ่ง เหตุการณ์ย่ำแย่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับตอนนั้นก็ได้มีการประทับทรงนะครับโดยองค์พ่อจตุคามเองนะครับบอกให้มีการขุดดวงเมืองเก่านะครับไปเผาแล้วก็สร้างหลักเมืองใหม่นะครับตอนนั้นก็มีพ่อขุนพันธรักษ์ราชเดชนะครับเป็น หนึ่งในผู้ก่อสร้างนะครับหนึ่งในผู้ก่อตั้งและรุ่นนี้นะครับที่ท่านเห็นนะครับชื่อรุ่นว่าสมบัติจักรพรรดิเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่เสกพร้อมรุ่นหลักเมืองนครศรีธรรมราชในปี 2549 โอ้โหนี่ 17-18 ปีแล้วนะฮะพระรุ่นนี้นะครับ ก็แน่นอนแหละครับว่าเมื่อพลิกดวงเมืองได้นะครับสำหรับผู้ที่นำไปบูชาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยสามารถที่จะ แก้เรื่องเกี่ยวกับปีชงดวงตกพลิกร้ายกลายดีนะครับคุ้มครองเกื้อหนุนนะครับก็เกื้อหนุนนี่ก็หมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่อง เรียกทรัพย์นะครับเรียกโชคเรียกลาภได้นะครับอันนี้ในความเชื่อนะครับแล้วก็มีคุณทางด้านปกป้องนะครับตามที่เขาเขียนไว้ตรงนี้เลยนะฮะนี่ทางด้านปกป้องก็คือเกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีเป็นมหาอุดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนครเนี่ยเขาจะพูดไว้เลยว่า ถ้าแขวนปิดตาพังพระกาฬเนี่ยอุ่นใจเสมอนะฮะนี่คือจากคนใต้เลยนะครับแขวนปิดตาพังพระกาฬเนี่ยอุ่นใจเสมอแล้วก็ใช้วิชาสายเขาอ้อปลุกเสกนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้นะฮะปลุกเสกตามพิธีกรรมโบราณที่แท้จริงเลยและพระที่เสกนะครับคือถือเป็นพิธีที่ใหญ่ที่สุดนะของการสร้างจตุคามในปี 49 เลยฮะพระสงฆ์ร่วมพิธีกว่า 2,549 รูปและซึ่งจริงๆมามากกว่านี้อีกนะครับในโบชัวจะเขียนว่า 3,000 รูปด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นเนี่ยมากันครบเลยอ่ะไม่เป็นไรนอกเรื่องแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อครับเรื่องเกี่ยวกับปิดตาพังพระกาฬนะฮะอิทธิคุณในการใช้บางคนบอกว่า ไม่อยากแขวนเพราะว่าอาจจะดูแล้วใหญ่เกินไปบางคนชอบพระใหญ่ๆอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบความเชื่อของแต่ละคนเลยนะฮะสำหรับปิดตาพังพระกาฬเนี่ยไม่ใช่แค่แขวนอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการที่เขาไว้แก้ดวงบ้านดวงเมืองนะฮะพระปิดตาพังพระกาฬเนี่ย คนที่ไม่อยากแขวนนะครับแค่เอาตั้งไว้ที่ทำงานตั้งไว้โต๊ะทำงานตั้งไว้ที่บ้านอันนี้ก็ถือว่าเป็นการล้างเสนียดจันไร พลิกดวงชะตาเกื้อหนุนคุ้มครองทุกคนในบ้านแล้วฮะบ้านบางคนนะครับมีผีมีสางอันนี้ตามความเชื่อนะบางคนก็เชื่อว่าบ้านเขาเนี่ยแรงนะฮะมีผีแรงๆอะไรพวกเนี้ยแล้วก็รบกวนคนในบ้านอะไรฮะให้นำพระปิดตาพังพระกาฬหรือองค์พ่อจตุคามเอาไปวางไว้ที่บ้านนะครับวางแล้วก็บูชาไว้ที่บ้านพูดง่ายๆว่าของชั่วร้ายเนี่ยคือกระเจิงเลยนะครับแต่ในส่วนของคนที่เขาเลี้ยงกุมารทองมีนางกวักมีรักยมต่างๆตรงนี้ไม่ถือว่าเป็นอันตรายนะครับองค์พ่อจตุคามหรือ องค์พ่อพังพระกาฬเนี่ยเขาจะขับไล่เฉพาะดวงจิตดวงวิญญาณร้ายที่มาทำร้ายเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเลี้ยงอยู่วัวธนูต่างๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นสายเทพสายพลายสามารถยังอยู่ได้ถ้าเกิดวางหิ้งเดียวกันให้วางต่ำกว่าองค์พังพระกาฬนะครับและองค์พังพระกาฬเนี่ยให้วางต่ำกว่าพระเกจิให้วางต่ำกว่าพระพุทธรูปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอิทธิฤทธิ์อิทธิคุณในการใช้งานเนี่ยจะได้ทั้งแขวนก็ได้นะครับแก้ดวงบ้านวางไว้ที่บ้านเฉยๆก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับของพังพระกาฬนะครับพังพระกาฬเนี่ยจะเป็นพระโบราณสายใต้อยู่แล้วซึ่งตอนนั้นน่ะ มีเหตุการณ์แปลกๆมากมายนะครับในการสร้างพังพระกาฬของหลักเมืองนครซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สร้างที่หลักเมืองนครนะ จตุคามรามเทพ องค์พังพระกาฬเนี่ยสร้างหลายวัดหลายรุ่นตอนนั้นในยุคที่ fever เนี่ยสร้างทุกภาคเลยนะครับไม่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้สร้างหมดเลยแต่รุ่นที่เราได้นำมาให้ท่านดูเนี่ยเป็นรุ่นที่ออกในทางภาคใต้โดยเฉพาะเลยนะเป็นรุ่นที่ออกในทางภาคใต้โดยเฉพาะพระเกจิมากันทั่วประเทศไทยเลยตอนนั้นคงจะไม่ต้องพูดเลยว่าใครมากันบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของรุ่นนี้นะครับเสกพร้อมรุ่นหลักเมืองนะ เงินเนี่ยได้ทำนุบำรุงหลักเมืองนครแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์พ่อคุ้มครองท่านแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นพระราคาถูกราคาดีฮะหลายคนบอกว่าตอนเนี้ยองค์พ่อกำลังมานะหลายคนบอกว่าองค์พังพระกาฬกำลังมาแต่ไม่มีกำลังเช่าแล้วเช่าไม่ทันแล้วองค์หนึ่งหลักแสนหลายหลายหมื่นเนี่ย ท่านเลือกรุ่นที่ออกที่หลักเมืองนครเนี่ยปีลึกๆแบบเนี้ยอันนี้หลักร้อยเองนะครับนะอันนี้หลักร้อยเองเท่านั้นนะครับท่านที่สามารถที่จะเช่าหากันได้ทันอยู่นะครับนะรุ่นนี้คือพระเกจิปลุกเสกมากมายเลยทีเดียวรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่เสกพิธีใหญ่ที่สุดนะฮะใหญ่ที่สุดไม่ใช่เข้มขลังที่สุดนะต้องบอกว่าพิธีใหญ่ที่สุดนะครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับพระปิดตาพังพระกาฬนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับก็ลองติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
www kruengrangmongkol .com ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายคงกระพันชาตรีกุมารทองนางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098-669-6484 Facebook ร้านเครื่องรางมงคล LINE ID @ok007 ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ